สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับดรนายแพทย์มโนเหล่าหาวนิช ที่ปรึกษากรรมาธิการการศาสนาและศิลปะวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎร ในประเด็นพระพุทธรูปปางหนึ่ง จะเรียกว่าปางที่คนไทยเห็นแล้วเนี่ยอึ้ง เห็นแล้วว่าเป็นการทำลายพระพุทธศาสนา ถ้าเรา search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตคำว่า Y U B Y A M เราจะเจอพระพุทธรูปนี้มโหฬาร ดรครับ อันนี้คือพระพุทธรูปอะไรครับ
อันนั้นเป็นของ วัชรยานนะฮะ
ครับ
หรือ เขาเรียกว่ามันตรยานก็ได้
วัดชัยระวัชรยานหรือมันตยาน
ครับก็เป็น
เป็นนิกายที่ไหนครับ อันนี้
ก็มาจากพุทธนี่แหละฮะ
ครับ
ในอินเดียเกิดที่อินเดียนะครับ
ครับ
ประมาณประมาณสักแปดร้อยปี หลังพุทธกาล
ครับ
ก็เกิดวัชรยานขึ้นก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักวิชาการว่า วัชรยานเนี่ยได้รับอิทธิพลจากฮินดู